เป็นอะไรคะ ออมเล็ตนะครับเห็นเพื่อนๆพี่น้องรู้สึกเศร้าเสียใจมากเพราะว่าไม่มีสกูตเตอร์คันใหม่แบบคนอื่นเขาได้แต่เฝ้ามองว่าเมื่อไหร่คุณพ่อคุณแม่จะซื้อให้ เขาจึงได้แต่เล่นตุ๊กตาหมาโง่ๆสองพี่น้องก็ได้แต่ดูเพื่อนๆเล่นสกูตเตอร์กันอย่างน่าสงสาร
Omelet Kids Club อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ
เด็กในหมู่บ้านที่มีสกูตเตอร์คันใหม่เขาเล่นด้วยกันอย่างสนุกมีแต่เด็กๆในหมู่บ้านอิจฉา 3 2 1 ไปเอ้าระวังน้องโอ้ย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  น้องเฌอเบ็ทได้แต่วิ่งตามเขาอย่างน่าสงสารเพราะว่าไม่มีสกูตเตอร์
ไปดูน้องเฌอเบ็ทดีกว่า ไปตามเขาทำไมเนาะเอาตุ๊กตาไปแบ่งน้องด้วย
ใจเย็นลูกไม่ต้องไปไม่ต้องตามเขาไป ไปเร็ว พี่ออมเล็ตเป็นอะไรคะ ออมเล็ตนะครับเห็นเพื่อนๆพี่น้องรู้สึกเศร้าเสียใจมากเพราะว่าไม่มีสกูตเตอร์คันใหม่แบบคนอื่นเขาได้แต่เฝ้ามองว่าเมื่อไหร่คุณพ่อคุณแม่จะซื้อให้ เขาจึงได้แต่เล่นตุ๊กตาหมาโง่ๆขวดน้ำเอาไว้ป้อนหมา กับน้องของเขาสองคน ส่วนตุ๊กตาของน้อง ส่วนตุ๊กตาของน้องก็เป็นแค่ตุ๊กตางานวัดที่เขายิงตกมาได้แล้วเขาเอามาให้ช่างเป็นพี่น้องที่น่าสงสารจริงๆของครับ
ป๊าป๊าเราอยากได้สกูตเตอร์
ป๊าป๊าไม่มีตังค์อ่ะลูก ลูกอดทนหน่อยนะป๊าป๊ากำลังตั้งใจทำงานหาเงินนะไว้ให้พอมีเงินเยอะๆป๊าป๊าจะเก็บเงินซื้อให้นะคะไปดูเพื่อนเล่นก่อนนะไป สองพี่น้องก็ได้แต่ดูเพื่อนๆเล่นสกูตเตอร์กันอย่างน่าสงสารแม้ เขาจะไม่มีสกูตเตอร์อย่างคนอื่นเขาแต่ทั้งคู่ก็รักกัน ทั้งคู่ก็รักกันมาก
เราขอเล่นด้วยได้ไหมสกูตเตอร์หรือเปล่า เราวิ่งแข่งก็ได้ โอเคนะ เราอยาก
เฌอเบ็ทลุกขึ้น เฌอเบ็ทลุกขึ้น
ตอนเราวิ่งแข่งกัน
แล้วออมเล็ต
แล้วก็
ก็ขอเพื่อนๆเล่นด้วยทำให้เด็กๆที่ไม่มีสกูตเตอร์หลายคนได้กลับมาวิ่งเล่นด้วยกันนะครับ 3 2 ไป เอาไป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  ไปไปไป โอ้โห ยังถอยก่อน 1 2ไป <laughs> เฌอเบ็ทวิ่ง โอ้ออมเล็ตกับตังๆเข้าที่หนึ่งแล้วนะครับถึงแม้จะไม่มีสกูตเตอร์เขาก็มีความสุขได้ไปดูต้นน้ำสิทิ้งรถซะแล้วนะ <laughs> โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมพ่อเอ็มก็จะพูดให้ฟังว่าเราไม่ต้องยึดติดกับวัตถุมากก็ได้นะครับเรามีอะไรเราก็เล่นเท่าที่เรามีก็มีความสุขได้นะครับ ทำไมถึงทิ้งรถครับเมื่อกี้ <laughs> โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบาย ฝากกดติดตามช่องพี่ออมเล็ตด้วยนะครับขอบคุณมากครับ